วันนี้นะฮะเตรียมมาหลายเพลงครับเตรียมมาหลายเพลง แล้วก็ ที่จริงมีวันนี้เราเตรียมเพลงมาแบบเท่าๆกันเลยนะฮะเพลงช้า3เพลงเพลงเร็ว3เพลงท้ายที่ครับต่อไปผมจะร้องเพลงช้าเพลงเร็ว เอ้ารู้ได้ไง อุ้ย ผมไม่ได้ใส่แว่นซะหน่อย ไม่จะบอกได้ไงใส่แว่นจะร้องเพลงเร็วครับผมที่จริงวันนี้ครับผมเตรียมเพลงช้ามาอีกเพลงหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะร้องขอทักทายคนในซอยนี่ก่อนฮะสวัสดีครับคนในซอยครับฮัลโหล มีฝรั่งด้วยมีฝรั่งด้วยฮะ Hello hey you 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 หันหลังให้ผมแล้วครับตอนนี้ ไม่น่าโชว์มันนอกเลยโอเคครับผมฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยเริ่มเล่นดนตรีใหม่ๆนี่คือแบบว่าเพลงนี้ต้องเป็นเพลงที่มาก่อนนะฮะเพลงนี้เป็นของวงวงหนึ่งฮะซึ่งชื่อวงว่า กะลา โอเคครับผมเชื่อว่าแต่ละคนเดาไม่ถูกหรอกฟังกันเลยดีกว่าฮะ อ๋อมีคนร้องอ๋อแล้วโอเค อ๋อไหมอ๋อไหมอ๋อไหม <laughs> เพลงนี้ชื่อว่าบอกสักคำนะฮะ
ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร ข่มใจเอาไว้ไม่ให้น้ำตามันไหลออกมา แค่เธอจะไปแค่เธอต้องการขอเลิกรา แกล้งยิ้มออกมาแกล้งทำว่าฉันไม่เป็นอะไร ได้เพียงยืนมองเธอกับเขาที่กำลังจะจากฉันไป ไม่มีคำพูดจาใดๆไม่มีเหตุผล เธอเดินจากกันไปช้าๆไม่มีแม้แต่คำล่ำลาไม่มีคำพูดจาเลยสักคำแค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึกดี หรือช่วยพูดมาเลยว่าไม่รักว่ารำคาญฉันเต็มที่ ดีกว่าใช้ไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้งไป
คิดว่าน่าจะร้องกันได้นะฮะ
กลับวันเวลาที่มีเธอทั้งดวงใจ หมดแล้วใช่ไหมแค่เพียงเวลาแค่เสี้ยวนาที จบความกระทำลบการกระทำฝังใจดีๆจากกันวันนี้ถ้อยคำที่มีไม่มีอะไร ได้เพียงยืนมองเธอกับเขาที่กำลังจะจากฉันไปไม่มีคำพูดจาใดๆไม่มีเหตุผล เธอเดินจากกันไปช้าๆไม่มีแม้แต่คำร่ำลา ไม่มีคำพูดจาเลยสักคำ แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึกดี หรือช่วยพูดมาเลยว่าไม่รักว่ารำคาญฉันเต็มที ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้งไป แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึกดี หรือช่วยพูดมาเลยว่าไม่รักว่ารำคาญฉันเต็มที ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้งไป หรือช่วยพูดมาเลยว่าไม่รักเธอรำคาญฉันเต็มที ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้งไป
เพลงนี้ฮะ เหมือนเพลงนี้จะจบแล้วครับแต่ว่า เพลงนี้เขา มีดนตรีต่อครับ โดยเขาไม่รู้เลยว่านักร้องจะยืนทำอะไรรอดนตรีจบนะฮะ ใจเย็นครับมันจะค่อยๆเฟดไปเรื่อยๆครับมันจะค่อยๆเฟดไปเรื่อยๆ บอกแล้วครับยังไม่จบยังไม่จบฮะ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับทุกคนใจเย็นอ้าวจบให้เลยขอบคุณครับโอ้ขอบคุณพี่สาวมากครับโอ้ ไม่ที่จริงผมน่าจะนัดกับพี่สาวก่อนว่าเอ๊ะร้องจบตัดเพลงเลย ครับผมโอเค